บิ๊กบิ๊กเป็นชื่อเล่นครับบิ๊กเป็นชื่อเล่นเลยครับ
อ๋อชื่อเล่นไปเลย
ค่ะ
อุ้ยทำไม
เรียกชื่อเล่นเลยดีกว่า
ชื่อยาวจังคะ
ชื่อยาวครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นการผสมของชื่อต้นชื่อกลางแล้วนามสกุลนะครับ
อืม
อืม พี่บิ๊กค่ะ เราได้เราได้ไถ่
เออ
TikTok ดู feedback เพลงของเราบ้างไหม
อ๋อ
ดูครับ
มัน mass มากเลยแล้วตอนนี้ดีใจไหมคะ
ดีใจมากๆครับ
มันเริ่มจากอะไรคะทำไมมัน mass ได้ขนาดนี้
คือผมตอนแรกตอนที่ปล่อยเพลงมาผมก็เอ่ออยากจะให้คนได้รู้จักเพลง
อืม
ค่ะ
ครับก็เลยคิดว่าจะทำคอนเทนต์แบบไหนดีอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ครับในลงใน TikTok ครับผมแค่
ค่ะ
อืม
มองตาเนี่ยท่อนเนี่ยโยกๆครับแล้วก็ลองเล่นเล่นกับเอ่อในตัว
เออเฟซซูม
ค่ะอืม
ใช่ครับ แล้วคราวนี้พอเล่นไปสักพักผมก็ขยี้ไปขยี้มาปุ๊บน้องน้องมาร์คครับน้องมาร์คภาคินก็แบบเห็น
ค่ะอืมใช่ค่ะ
เล่น
แล้วก็เล่นตามครับ
อืม
แล้วพอน้องมาร์คเล่นตามคราวนี้ทุกคนก็เลยเล่นยาว
บึ้มเลย
อ
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
ืมซึ่งจริงๆแล้วต้นฉบับอะมาจากพี่บิ๊กนะ หลายๆคนคิดว่ามาร์คภาคินอะคือต้นฉบับแล้ว
อืม
จริงๆแล้วมาจากพี่บิ๊กเอง เพราะว่าตอนนั้นก็คือทำมาให้คนได้อยากเล่นได้อยากลองกันอะไรอย่าง
ใช่
ใช่ครับใช่
นี้ใช่ไหมคะ คุณบิ๊กอะเป็นคนที่มีภาษาเพลงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ค่ะ
ครับ
ไอเพลงแนวเนี้ยเพลงแนวของคุณบิ๊กอะค่ะ มันมีคำจำกัดความไหมว่ามันเป็นเพลงแนวไหน
อืมจริงๆแล้วผมจะชอบเล่าเรื่องตามเอ่อเรื่องราวคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ของสิ่งที่อยากพูดมากกว่าครับส่วนแนวเพลงเนี่ยเราค่อยเอามาดูความเหมาะสมครับผม
อืม อืม
แต่เอ่อหลักๆเลยจะต้องเป็นแบบว่ามีความแบบฮิปฮอปด้วยแล้วก็มี soul อาร์
อืมอืม
แอนด์ บี อะไรเงี้ยอยู่ข้างในครับเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นดนตรีที่เอ่อฟังง่ายแล้ว
อืม อืม
ค่ะ
ก็
อืม
สามารถที่จะใส่เรื่องราวได้ด้วยครับในนั้นหมายถึงใส่ได้เยอะครับ
อื ม
ค่ะ